ค่ะเด็กๆ อี พี สี่ แล้วนะคะ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ในหัวข้อ Renaissance นะคะ and Humanism นะคะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในหัวข้อ อี พี นี้เนาะ จะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการพิมพ์นะคะ คือนะคะ ในสมัยยุโรปยุคกลางนะคะ กับยุคโบราณเนี่ยค่ะ มันไม่มีหนังสือ มีแหละ แต่ว่ามันมีจำนวนน้อยนะคะ ส่วนใหญ่หนังสือพวกนั้นนะมันจะเป็นการจดบันทึกนะคะ คัดลอกด้วยลายมือนะคะ พอในช่วงของปี หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยค่ะ มันมีการนำเข้าเครื่องพิมพ์จากจีนเนี่ยเข้ามายังในยุโรปนะคะ แต่เครื่องพิมพ์ของจีนในสมัยนั้นเองก็ ก็ยังมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ ให้นักเรียน จินตนาการละกันเนาะ ก็คือ ตัว ตัวแท่นพิมพ์ของจีนในสมัยก่อนค่ะ อารมณ์แบบคล้ายๆตราประทับราชกุราชวงศ์อ่ะ เออ เหมือนแบบเคยดูหนังจีนใช่ไหม เขาจะมีตาใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้สมมุติเนาะ มันก็จะมีแผ่นไม้นะคะ ขึ้นมา แล้วเขาก็มีการ จารึกอักษรลงไปนะคะ ให้เต็มข้อความเลยนะคะ ใช้น้ำหมึกป้ายปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ปั๊บ ก็กลายเป็นแบบหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็รวบรวมกลายมาเป็นหนังสือนั่นเองมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเราแบบสลักอักษรเนี่ยที่ผิดไปปุ๊บ มันก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ต้องแบบ ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ ก็ยังช้าอยู่ดี แต่ว่าแน่นอนมันก็ดีกว่าการที่แบบคัดลอกด้วยลายมือใช่ไหมนะคะ พอในปีหนึ่งสี่ ปีหนึ่งสี่ห้าห้านะคะ มีคนที่ชื่อว่าโจฮันกูเทนเบิร์กนะคะ สามารถประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบเรียงตัวอักษรนะคะ เรียงตัวอักษรขึ้นมาสำเร็จนะคะ เครื่องพิมพ์แบบเรียงตัวอักษรคืออะไรนะคะ เป็นการแบบผสมคำละ เช่นเอา C ขึ้นมาปุ๊บ เอา A เอา T อ่ะ เป็น cat สร้างคำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเครื่องจักรกลที่มันสร้างขึ้นมาสำเร็จนะคะ สามารถทำให้การพิมพ์หนังสือมันเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แล้วก็จำสามารถที่จะตีพิมพ์หนังสือได้จำนวนแบบเยอะนะคะ หนังสือเล่มแรกนะคะ ที่ถูกตีพิมพ์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองนะคะ จากเมื่อก่อนคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยจะต้องใช้วิธีการคัดลอกนะคะ คนหนึ่งคือคนหนึ่งคนเนี่ยค่ะ คัดลอกหนังสือคัมภีร์ไบเบิลได้เพียงแค่สองเล่มต่อหนึ่งปีเท่านั้นก็ถือว่าน้อยมากนะคะ ทีนี้พอคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยมันถูกตีพิมพ์ได้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบกระจายหนังสือคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยไปยังประชาชนเนี่ยได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว ใครๆก็สามารถเข้าถึงหนังสือได้นะคะ เข้าถึงคัมภีร์ไบเบิลได้ แล้วก็อ่านแล้วก็ตีความได้นะคะ ไม่ต้องให้พระหรือสันตะปาปาเนี่ยคอยตีความคัมภีร์ไบเบิลได้นะคะ ใครๆก็เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ นอกจากคัมภีร์ไบเบิลแล้วเนี่ย ก็มีการตีพิมพ์หนังสือที่เป็นความรู้อื่นๆอีกด้วยนะคะ ทำให้ เทคโนโลยีของการพิมพ์ครั้งนี้มันทำให้โลกเนี่ยมันเริ่มแบบเจริญก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องของความรู้นะคะ อ่า อันนี้เป็นรูปของโจฮันกูเทนเบิร์กนะคะ คนที่ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์แบบเรียงตัวอักษรนะคะ อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์แบบเรียงตัวอักษรของโยฮันกูเทนเบิร์กนะคะ ที่สร้างได้สำเร็จ ตอนนี้ก็ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ อ่า ต่อมานะคะ มาดูวรรณกรรมนะคะ วรรณกรรมที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงของเรเนซองส์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่ามันมี เครื่องพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็เลยมีการผลิตเรื่องของหนังสือวรรณกรรมมาเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะ วรรณกรรมในยุคของเรเนซองส์เนี่ยค่ะ นิยมใช้ภาษาพื้นเมืองแทนภาษาลาตินนะคะ แล้วก็จากเมื่อก่อนในยุคกลางเนี่ยวรรณกรรมส่วนใหญ่จะเป็นแบบมหากาพย์แบบยาวๆนะคะ พอยุคเรเนซองส์เนี่ยค่ะ เขานิยมเขียนเป็นโคลงแบบสั้นๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับพวกวรรณกรรมในยุคเรเนซองส์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนแนวคิดมนุษยนิยมนะคะ ความเป็นตัวของตัวเอง กล้าวิพากษ์วิจารณ์ กล้าคิด กล้าสงสัยนะคะ ไม่มีการลำเอียงหรืออคติ แล้วก็เป็นเรื่องที่แยก เอ่อ ความนิยมทางโลกนะคะ ออกจากศาสนา แยกออกจากกันไปเลย เน้นความจริงในปัจจุบันนะคะ มากกว่าเรื่องที่เป็นแบบอุดมคติ ตัวอย่างนะคะ หนังสือที่อาจารย์ยกมานะคะ สองเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะ ซึ่งถูกแต่งนะคะ แล้วก็ตีพิมพ์ในยุคเรเนซองส์นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่แบบถ้าเป็นเด็กรัฐศาสตร์ยังไงก็ต้องอ่านหนังสือสองเล่มนี้นะคะ เล่มแรกนะคะ คือยูโทเปียนะคะ แต่งโดยโทมัสมอร์นะคะ ในปี หนึ่งห้าหนึ่งหก เล่มที่สองนะคะ ชื่อเรื่อง The Prince นะคะ แมคเคเวลลี่นะคะ เป็นคนแต่งนะคะ เขียนในปี หนึ่งห้าหนึ่งสาม แล้วก็ตีพิมพ์ในปี หนึ่งห้าสามสอง เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันนะคะ ว่าเขาพูดอะไรบ้าง มีใครอยากอ่านตัวจริงไหม อ่านได้นะคะ เพราะว่าหนังสือทั้งทั้งสองเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่คลาสสิกนะคะ ที่ประเทศไทยก็มีแบบการตีพิมพ์เป็นภาษาไทยผลิตออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากอ่านตัวจริงก็ไปอ่านได้นะคะ อาจารย์ก็มีมายืมที่อาจารย์ได้นะคะ แต่ถ้าไม่อยากอ่านไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์สรุปสั้นๆให้ฟังว่าสองเล่มนี้มันพูดถึงอะไรบ้างนะคะ ไอเล่มยูโทเปียนะคะ มันเป็น หนังสือที่โทมัสมอร์เนี่ยเขาอะมองไปว่าสังคม มันควรจะเป็นแบบนี้นะ มันเป็นสังคมในอุดมคติของเขาอะ คือเขามองว่าตอนที่เขาอยู่ในยุคเรเนซองส์อะมันก็ดีนะ มันมีพ่อค้า มันมีแบบ ชนชั้นกลางเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเศรษฐกิจก็แบบดีมากนะคะแต่เขามองอีกมุมหนึ่งว่าเออมันก็มีกลุ่มคนเหมือนกันที่แบบไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เป็นพ่อค้าก็ยังมีความยากลำบากอยู่นะคะเขาก็เห็นตรงนี้นะคะเขาก็เลยมองว่าเนี่ย ไอ้กลุ่มพ่อค้าชนชั้นกลางเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ เป็นพวกทุนนิยมนะคะแล้วก็มักจะแบบขูดรีดประชาชนนะคะพวกที่ใช้แรงงานคนที่มีความยากจนพวกที่แบบมีความทุกข์อะไรพวกนี้ค่ะ โทมัสมอร์เนี่ยเขาก็เลยมองว่าสังคมน่ะมันควรจะเป็นสังคมที่ดีงามจะต้องแบบขจัดความขัดแย้งหรือความไม่เท่าเทียมนะคะของพวกชนชั้นนายทุนพ่อค้าคนร่ำรวย กับคนที่เป็นแบบชนชั้นล่างนะคะที่เป็นพวกที่แบบใช้แรงงานคนที่ยากจนเนี่ยให้ทั้งสองส่วนเนี่ยมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็คำนึงถึงคนที่แบบยากไร้คนที่ยากลำบากเนี่ย เป็นหลักนะคะแล้วก็ ให้ทุกคนเนี่ยแบบมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนเรื่อง The Prince นะคะที่เขียนโดย Machiavelli นะคะ The Prince เนี่ยมันเป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องของคุณธรรมกับนโยบายการปกครองนะคะ เขาจะตั้งคำถามนะคะว่าแบบผู้ปกครองควรปกครองด้วยวิธีไหนนะคะ ธรรมชาติของอำนาจเนี่ยมันมีอย่างไรนะคะผู้ปกครองควรจะมีความเมตตากรุณา ออบอ้อมอารีซื่อสัตย์แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจ นะคะแท้จริงแล้ว อย่างแท้จริงเนาะแล้วก็สามารถที่จะใช้อำนาจในการบริหารการปกครองได้หรือไม่นะคะ นอกจากนั้นนะคะมันก็มีหนังสือที่ เอ่อวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของศาสนาด้วยนะคะซึ่งในยุโรปยุคกลางเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะคะแต่พอในยุคของเรเนซองส์เนี่ยมันเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาเลยด้วยนะคะอันนี้เป็นผลงานของ อีลามัสนะคะเขาพูดถึง Praise of Fury นะคะเป็นบทสรรเสริญความโง่นะคะวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาจักรพูดถึงเรื่องของพิธีกรรมที่ดูแบบงมงายนะคะแต่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะคะยังคงเน้นเรื่องของขันติธรรมความดีงามของมนุษยชาตินั่นเองเนาะในยุโรปยุคกลางทำไม่ได้นะในช่วงเรเนซองส์เนี่ยมันเริ่มมีแล้วนะคะที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของศาสนา อีกเล่มหนึ่งนะคะชื่อ The Cameron นะคะอันนี้มันเป็น นวนิยายที่รวมเรื่อง ทั้งหมดหนึ่งร้อยเรื่องนะคะเอามาไว้เป็นเรื่องเดียวกันนะคะก็เป็นการแบบถักถางประชดประชันสังคมนะคะ ส่วนคนสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงเสียไม่ได้เลย ใครๆก็ต้องรู้จักนะคะ คนนี้คือวิลเลียมเชคสเปียร์นั่นเองนะคะ วรรณกรรมของเขาเนี่ยส่วนใหญ่สะท้อนเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ให้เห็นคนในสังคมในยุค Renaissance อะว่ามันเขามี สภาพความเป็นอยู่ มีการแต่งกาย มีวิธีคิดอะไรยังไงบ้างนะคะ เน้นเรื่องของจิตใจแล้วก็อุปนิสัยนะคะอ่าหนังสือเล่มแรกนะคะ ก็คือ Romeo and Juliet เนาะเขาพูดถึงตระกูลสองตระกูลเนี่ยที่ไม่ถูกกันนะคะ จนแล้วจนรอดเนี่ยทั้งสองตระกูลเนี่ยก็มีลูกผู้ชายผู้หญิงก็คือ Romeo and Juliet แต่เขาก็มารักกัน เอ้าตระกูลไม่ถูกกันแต่มารักกันยังไงล่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้อารมณ์แบบพล็อตน้ำเน่าหนังช่องเจ็ดช่องสามประเทศไทยเลยใช่ไหมโอ้ก็รักกันไม่ได้แล้วมันยังไงต่อ โอเค อาจารย์ไม่ spoil ให้ฟังก็ไปหาอ่านนะคะ หรือไปดูหนังก็ได้นะคะ รูปอันนี้นะ Romeo and Juliet เนี่ยอันนี้ที่อาจารย์เอามาเนี่ยมันเป็นโปสเตอร์หนังนะคะ หนังเวอร์ชันนี้คือแบบดังมากนะคะ ถ้าไม่ใช่โควิดเนี่ยอาจารย์ให้พวกเราดูในห้องแล้วเนี่ย แต่ว่าโควิดไงก็ดูไม่ได้นะคะ ไปดูได้นะคะ เรื่องนี้นางเอกสวยมาก น่ารักมากนะคะ แต่อย่าไป search หาชื่อเขาแล้วดูรูปเขาในปัจจุบันนะ อืมทำไมเหรอ ไม่ใช่ไม่สวย สวย แต่ว่าเขามีอายุอารมณ์แบบเป็นคุณป้าคุณยายแล้ว แต่เขายังสวยอยู่นะ พออาจารย์บอกอย่าไป search ชื่อ พวกเราก็ต้องไป search ชื่อหาดูใช่ไหมอ่า งั้นก็ต้องไปดูใช่ไหมคะ อีกเล่มหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ เวนิสวานิชนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือนอกเวลาของม ห้าเทอมหนึ่งด้วยนะคะ ก็ต้องอ่านเนาะ ซึ่งถ้าใครแบบอ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็ดูหนังก็ได้นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อค้าชาวยิวนะคะ ซึ่ง เขาอ่ะก็ทำการค้าขาย แต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้น เออ มันมีความเรื่องเกี่ยวกับไม่ยุติธรรม ชาวยิวเหมือนถูก เอาเปรียบ นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอาจารย์ไม่สปอยต่อ ไปอ่านแล้วก็ไปหาหนังดูเอาเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับวรรณกรรมนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุคของเรเนซองส์นั่นเอง ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการสร้างเครื่องพิมพ์แบบเรียงตัวอักษร แต่นอกจากนะคะ พวกวรรณกรรมพวกนี้แล้วเนี่ยค่ะ มันก็มีการตีพิมพ์หนังสือที่เป็นความรู้อื่นๆอีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ก่อนจะเข้าสู่ยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ มันมีตีพิมพ์หนังสือที่เป็นความรู้เชิงวิทยาศาสตร์ค่อนข้างจะเยอะ แน่นอนพอหลังจากมีการปฏิวัติวิทยาศาสตร์สำเร็จแล้ว หนังสือวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถูกผลิตออกมาจำนวนเยอะมากๆนะคะ งั้นเราไว้พูดกันในช่วงของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วน ผลงานทางด้านศิลปะอื่นๆนะคะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมนะคะ จิตรกรรมอะไรพวกนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะไปพูดในหัวข้อ Art Renaissance ละกันเนาะ โอเค หวังว่าวันนี้พวกเราก็คงจะเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับ Renaissance แล้วก็เข้าใจเรื่องของแนวคิดมนุษย์นิยมเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจารย์ไปแล้วค่ะ